สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เรามาดูหุ้น โรงพยาบาลนะครับ 6 หุ้นได้แก่ BDMS BCH BH CHG PR9 และ EKH นะครับ ก็คือ บริษัทกรุงเทพดุสิตพาณิชย์เวชการนะครับ บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอล โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ โรงพยาบาลพระราม 9 และ บริษัทเอกชัยการแพทย์นะครับ ก็โรงพยาบาลเอกชัยนะ เราดูงบการเงิน จนถึงไตรมาสแรกของปี 67 นะครับ ของ หุ้นโรงพยาบาลทั้ง 6 ตัวมาเปรียบเทียบกันนะครับ โดยผมจะใส่งบย้อนหลังไปจนถึงปี 63 นะครับ จนถึง Q1 ของปี 67 ปีนี้นะครับ ผมเรียงหุ้นจากสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์เยอะสุดจะอยู่ บนสุดนะครับ ก็คือ BDMS นะครับ ปัจจุบันมีสินทรัพย์อยู่ที่ 147,954 ล้านบาทครับ รอง BH นะครับ บำรุงราษฎร์ 31,196 ล้านบาท BCH 17,041 ล้านบาท CHG 10,639 ล้านบาท โรงพยาบาลพระราม 9 6,015 ล้านบาท และ EKH นะครับ โรงพยาบาลเอกชัย 2,622 ล้านบาทนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นนะครับ อย่าง BDMS ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับปี 63 BH ก็เหมือนกันนะครับ สินทรัพย์ขึ้น BCH ก็เพิ่มขึ้นนะครับ เล็กน้อย CHG ก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะครับปี 66 แค่ 6,000 กว่าล้านสินทรัพย์ แต่ปีนี้ไปเป็นหลักหมื่นล้านนะครับ และพระราม 9 ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ และ EKH นะครับ เอกชัยก็เพิ่มขึ้น เท่าตัวเลยนะครับ จาก 1,000 เป็น 2,000 กว่าล้านครับ เรามาดูหนี้สินกันนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้หนี้สินของแต่ละหุ้นก็ หลายๆคนก็นำมาพิจารณากันนะครับ เพราะว่าหลายๆบริษัทจะมีปัญหาทางด้านการเงิน เราดูหนี้สิน BDMS นะครับ ก็ ถ้าเทียบกับปี 63 ในปี 67 หนี้สิน เท่าเดิมเลยครับ 44,513 ล้านบาท บำรุงราษฎร์ก็ ต่ำกว่าปี 63 อีกนะครับ ปี 63 5,385 ล้านบาท ปัจจุบัน 5,064 ล้านบาท BCH บางกอกเชนนะครับ อันนี้น่าสนใจนะครับ บางกอกเชนปี 63 มีหนี้สินอยู่ที่ 8,900 ล้านบาท ปี 64 มีหนี้สินเพิ่มหมื่นกว่าล้านนะครับ แต่ปี 65 66 นี่ลดลงมาปี 65 ลดลงมาเยอะแล้วครับ และปัจจุบันปี 67 มีหนี้สินอยู่เพียง 2,962 ล้านบาท อันนี้ลงมาเยอะมากนะครับ ตัวต่อไป CHG นะครับ ก็หนี้สินก็ใกล้เคียงเดิมนะครับ 2,447 ล้านบาท ตัวต่อไปพระรามโรงพยาบาลพระราม 9 นะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ ปัจจุบันมีหนี้สินอยู่ที่ 376 ล้านบาท EKH ปี 63 มีหนี้สินอยู่ 114 ล้านบาท ปัจจุบันมีหนี้สินอยู่ที่ 396 ล้านบาทนะครับ เรามาดูรายได้รวมกันนะครับ ปี 6 ถ้าเทียบปี 66 ผมจะพูดเฉพาะ 66 กับ 67 นะครับ 66 นี่ BDMS นี่มีรายได้สูงสุดเลยครับ แตะหลักแสนเลยนะครับ 102,327 ล้านบาทนะครับรองลงมาคือบำรุงราษฎร์ 25,687 ล้านบาท BCH 11,848 ล้านบาท CHG 8,023 ล้านบาท พระราม 9 4,282 ล้านบาท และ EKH นะครับ 1,267 ล้านบาท ปี 67 ก็รายได้ก็ยังเรียงเหมือนเดิมนะครับ BDMS สูงสุด 26,986 ล้านบาท บำรุงราษฎร์ 6,627 ล้านบาท BCH 2,867 ล้านบาท CHG 2,107 ล้านบาท พระราม 9 1,093 ล้านบาท และ EKH นะครับ 327 ล้านบาท เรามาดูกำไรสุทธิกันครับ หุ้นโรงพยาบาลทั้ง 6 ตัวมีกำไรสุทธิทุกตัวนะครับทุกปี ตั้งแต่ปี 63 ถึง 67 นะครับ กำไรสุทธิในปี 66 สูงสุดก็คือ BDMS นะครับ 14,375 ล้านบาท รองลงมาคือบำรุงราษฎร์นะครับ 7,006 ล้านบาท BCH 1,406 ล้านบาท CHG 1,046 ล้านบาท โรงพยาบาลพระราม 9 557 ล้านบาท และเอกชัย 297 ล้านบาท เราดูปี 67 กำไรสูงสุดก็ยังเป็น BDMS นะครับ 4,073 ล้านบาท บำรุงราษฎร์ 1,984 ล้านบาท บางกอกเชน 3,018 ล้านบาท CHG 263 ล้านบาท PR9 พระราม 9 ครับ 158 ล้านบาท และ EKH นะครับ 55.6 ล้านบาทนะครับกำไร เราดู ROA กันนะครับ Return on Asset นะครับ ค่าที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง 12-15% นะครับ BDMS ทำได้ดีนะครับ ปีที่แล้ว 13 ปีนี้ก็ 10 ครับ บำรุงราษฎร์นี่สูงไปแล้วนะครับ 32 กับ 31% นะครับ BCH 10 และปีที่แล้ว 10 ปีนี้ 11 นะครับ CHG ปีที่แล้ว 13 ปีนี้ 10 ก็ 13.5 นะครับ โอเค โรงพยาบาลพระราม 9 ปีที่แล้ว 12 ปีนี้ 12.9 นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ EKH ปีที่แล้ว 15 ปีนี้ 13 นะครับ จริงอยู่ในเกณฑ์เกือบทุกตัวนะครับ ยกเว้นบำรุงราษฎร์นะครับ ก็ 12 กับ 31 นะครับ ตัวอื่นก็ใกล้เคียงค่าที่เหมาะสมนะครับ ตัวต่อไปเป็น Return on Equity นะครับ ROE ถ้าไม่น้อยกว่า 15% จะถือว่าเป็นหุ้นที่ สร้างผลตอบแทนกับผู้ถือหุ้นได้สูงครับ เรามาดู BDMS นะครับ แตะเส้นเลยนะครับ 15 จุด ปีที่แล้ว 15.5 ปีนี้ 15.4 นะครับ บำรุงราษฎร์นี่น่าสนใจนะครับ ปีที่แล้ว 32 ปีนี้ 31 นะครับ บางกอกเชนนะครับ ปีที่แล้ว 11 ปีนี้ก็ 11 ครับ CHG ปีที่แล้ว 13 ปีนี้ 13 ครับ PR9 นะครับ ปีที่แล้ว 11.3 ปีนี้ 12.06 EKH ปีที่แล้ว 14 ปีนี้ 13 นะครับ จริงๆ ถึงแม้บำรุงราษฎร์ ROA จะไม่อยู่ในเกณฑ์ครับ แต่ว่า ROE นี่ ดีกว่าชาวบ้านเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ค่าก็ ทุกโรงพยาบาลก็ค่าก็ดีนะครับ อยู่ ใกล้เคียงกับ 10 ไม่ต่ำกว่า 15 นะครับ ก็ 10 อัพครับ เรามาดู PE กันนะครับ Price หารด้วย Earning per share นะครับ เป็นค่าที่นักลงทุนสาย VI นิยมนำมาพิจารณากันนะครับ ถ้าไม่ควรก็ไม่ควรเกิน 18 เท่านะครับ เรามาดู BDMS กันนะครับ ปีที่แล้ว 32 ปีนี้ 30 นะครับ เกินไปแล้วนะครับ บำรุงราษฎร์ปีที่แล้ว 25 ปีนี้ 26 BCH 44 ปีนี้ 32 CHG ปีที่แล้ว 32 ปีนี้ 30 PR9 ปีที่แล้ว 24 ปีนี้ก็ 24 นะครับ EKH ปีที่แล้ว 9 ปีนี้ 19.2 ครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็เกิน 18 เท่าไปกันเกือบทุกตัวแล้วนะครับ เราดูราคาล่าสุดกันนะครับ ก็ ไม่แปลกที่ราคาทุกตัวนี่เกิน book value ไปหมดแล้วนะครับ BDMS ปัจจุบันราคาที่ 28.75 นะครับ book value อยู่ที่ 6 บาท 27 สตางค์นะครับ บำรุงราษฎร์ก็เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันราคาที่ 247 บาทนะครับ book value อยู่ที่ 32 บาท 45 สตางค์ครับ ตัวต่อไป BCH นะครับ ปัจจุบันราคาที่ 19 บาท 30 สตางค์ book value อยู่ที่ 5.19 สตางค์บาทนะครับ CHG 2 บาท ปัจจุบัน 2 บาท 92 สตางค์นะครับ Book value อยู่ที่ 71 สตางค์ครับ CHG นี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคาต่ำลงมา ไม่ถึง 3 บาทนะครับ เพราะว่าปี 64 65 6 นี่ราคา 3 บาทกว่าทั้งนั้นนะครับ ส่วนใหญ่หุ้นโรงพยาบาลก็เป็นหุ้นหลุมหลบภัยนะครับ ก็หลายๆคนมักจะนำเงินมาเก็บในหุ้นโรงพยาบาลนะครับ ตัวต่อไปโรงพยาบาลพระราม 9 นะครับ ราคาที่ 19 บาท 20 สตางค์ครับ Book Value อยู่ที่ 6 บาทแค่นั้นนะครับ ตัวสุดท้าย EKH นะครับ ราคาปัจจุบันที่ 7 บาท 25 สตางค์ครับ Book Value อยู่ที่ 2 บาท 96 สตางค์ก็ทุกตัวสูงกว่า Book หลายเท่านะครับ เรามาดูเงินปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์และเป็นเงินบาทกันนะครับ เราดูเป็นเงินปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ ในปี 66 นะครับ เงินปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์นี่สูงสุดก็คือ CHG นะครับ 5.10% นะครับ รองลงมาคือ EKH นะครับ 4.17% BCH 3.57% BDMS 2.16% PR9 1.81 และสุดท้ายบำรุงราษฎร์นะครับ 1.58% นะครับ เรามาดูปันผลเป็นจำนวนเงินกันนะครับ สูงสุดคือในปี 66 ปันผลเป็นจำนวนเงินก็คือ บำรุงราษฎร์นะครับหุ้นแพงแต่จ่ายปันผลเยอะนะครับบำรุงราษฎร์3บาท70 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ รองลงมาคือ BDMS นะครับ 65 สตางค์ BCH 50 สตางค์ EKH 32 สตางค์ PR9 29 สตางค์ และ CHG 10 สตางค์ครับ EKH นี่น่าสนใจนะครับ ไม่ใช่ปันผลเฉพาะเงินอย่างเดียวนะครับ ปันผลเป็นหุ้นด้วยนะครับ ปีที่แล้วปี 66 นี่ปันผล 40 หุ้นต่อ 1 หุ้นนะครับ เรามาดูเงินปันผลเป็นจำนวนเงินในปี 67 นะครับ ณ สิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับ ปันผลสูงสุดก็เจ้าเดิมนะครับบำรุงราษฎร์3บาท15 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ รองลงมาคือ BDMS นะครับ 35 สตางค์ BCH 25 สตางค์ PR9 30 สตางค์ และ EKH ก็ 30 สตางค์นะครับ แล้วก็ CHG 5 สตางค์นะครับ EKH ก็เหมือนเดิมนะครับ ปันผลเป็นหุ้นด้วยนะครับ 40 หุ้นต่อ 1 หุ้นนะครับ นักลงทุนท่านใดสนใจก็สามารถนำข้อมูลไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ผมนำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของ ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ